กาชาดจังหวัดมุกดาหารค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติให้กับนายแบบนางแบบของเราด้วยค่ะ
ครับท่านมาในชุดของผ้าไหมผ้าพื้นเมืองของเรานะครับนะเรียกได้ว่าเป็นคู่ปฐมฤกษ์ของเรานะครับ
ซึ่ง ใช่แล้วค่ะ
มาในชุดออกสี
เป็นชุดผ้าพื้นเมืองลายขอพระราชทานนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งมีความสวยงามนะคะ ตัดเย็บเป็นคู่นะคะสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีออกแบบได้อย่างสวยงามเลยค่ะ
ใช่แล้วครับผมครับสำหรับคู่ที่สองนะครับคุณเกล็ดดาวสินเจริญกุลกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตนะครับท่านมาพร้อมกับคุณศิรวิทย์สินเจริญกุลนะครับผมสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะท่านทั้งสองมาในชุดผ้าไหมค่ะ สีฟ้าสวยงามเลยนะคะ
ใช่นะครับวันนี้เราจะเห็นชุดที่มีความหลากหลาย
ใช่แล้วค่ะเป็น
นะครับมีการ ออกแบบตัดเย็บแบบพิเศษ
เป็นความสวยงามนะคะของผ้าพื้นเมืองนะคะของไทยที่หาตัวจับได้ยากเลยนะคะในโลกนี้บอกเลยว่าผ้าไทยเราสวยงามที่สุดค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ครับ
และคู่ต่อไปค่ะนายแบบของเราท่านนายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยคุณพัชรินทร์ฉลาดธัญกิจ ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขค่ะ ท่านทั้งสองค่ะ ท่านนายแพทย์มานพค่ะ นายแบบของเรานะคะ มาในผ้าไทยลายขอพระราชทานสีน้ำเงิน ตัดเย็บเป็นเสื้อแขนสั้นใส่สบายแต่มีความประณีตและสวยงามค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับคุณพัชรินนะครับมาในชุดของผ้าครามครับจากแขวงสวรรณเขตนะครับเป็นผ้าย้อมครามจากธรรมชาตินะครับนำมาออกแบบตัดเย็บให้ทันสมัยครับในชุดราตรียาวไหล่เฉียงนะครับมีการเพิ่มลูกเล่นด้วยโบด้านหลังและก็สบายยาวๆด้วยครับผมครับสำหรับท่านต่อไปนะครับคุณมาราชินะนายากะนะครับแขก วี ไอ พี จากทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะท่านสง่างามในชุดผ้าไหมทอมือสีน้ำเงินครามเข้ม ปักลวดลายด้วยด้ายดิ้นสีเงิน เป็นลายดอกกระดังงาทั้งผืน และด้วยสีผมสีขาวธรรมชาติทำให้ชุดดูสวยเด่นยิ่งขึ้นค่ะ
ครับสำหรับในชุดที่สามด้านหน้านะครับก็จะมีเข็มฉีดยา
ใช่แล้วค่ะอ่า
อ่า
ท มองไปที่ตัวทีนะคะท่านนายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจค่ะ
ครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนะคะ พร้อมด้วยคุณพัชรินทร์ฉลาดธัญกิจนะคะ วันนี้ท่านมาพร้อม prop ด้วยค่ะ
ครับผม
มีเข็มฉีดยานะคะ พร้อมทั้งวัคซีนโควิดสิบเก้า
เป็น อ่าใช่ใช่
นะคะ
เป็นการรณรงค์อย่างหนึ่งนะครับนำมาร่วมรณรงค์ในงานผ้าไทยของเราด้วย
ใช่แล้วค่ะเชิญชวนให้พวกเราได้ไปฉีดวัคซีนกันนะคะ
นะครับ ใช่ครับ อ่า มาถึงคู่ต่อไปนะครับผม
ค่ะและนางแบบคู่ต่อไปค่ะ คุณวรลักษณ์บุตรชิเดช เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารหนึ่งค่ะ พร้อมด้วยคุณสมจิตสร้อยสำโรง เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารหนึ่งค่ะ ค่ะท่านทั้งสองมาในชุดผ้าไหมนะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ชุดผ้าไหมนั้นเมื่อนำมาตัดเย็บนะคะ ด้วยการออกแบบเป็นชุดราตรีนะคะ ที่มีรูปทรงสวยงามเข้ากับรูปร่างนะคะ ของสุภาพสตรีที่สง่างามแล้วนะคะทำให้ผู้สวมใส่นั้นนะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูสวยสง่ามากเลยทีเดียวค่ะ
ครับสำหรับคู่ที่หกนะครับ คุณพันตรีแสนทวีสุขนะครับ เสมียนตราจังหวัดมุกดาหารนะครับ ในนามของเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครับ และคุณรำไพมูลศรีแก้วครับ กรรมการเหล่ากาชาดนั่นเองนะครับผม
ค่ะท่านทั้งสองนะคะ นางแบบของเรามาในชุดผ้าไหมนะคะ ซึ่งถอลวดลายที่สวยงามนะคะ ของด้วยสบายนะคะ ที่สีเข้าชุดกันนะคะ กับผ้าถุงนะคะ ตัดเย็บออกมาทำให้กลายเป็นชุดราตรีที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ
พี่เปิ้ลเรียกเขามาพี่เปิ้ลเรียกมา
ค่ะและนางแบบคู่ต่อไปค่ะ คุณสิริ ธัญญาอัญเชิญสถิต เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารสองพร้อมด้วยคุณยุพินคงไพรเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารสองค่ะ นางแบบคู่นี้ของเราก็สง่างามในชุดผ้าไหมค่ะ
ตกใจหมดเลย พี่ยังไม่อะไรเลย
ค่ะในการอ่านรายนามนะคะพร้อมทั้งตำแหน่งของนายแบบนางแบบนะคะ
ครับ
ทางพิธีกรต้องกราบขออภัยนะคะ หากอ่านรายชื่อหรือหน่วยงานตำแหน่งของท่านผิดพลาดนะคะ ไม่ว่าจะด้วยการลงทะเบียนนะคะ หรือว่าด้วยความผิดพลาดของการอ่านของพิธีกรเองนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับคู่ต่อไปนะครับผม
พี่มี่
เป็นคู่ที่แปดนั่นเองนะครับ คุณสวนีบุญคงมากครับเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครับและคุณสุภาพรชลาลัยวันนะครับจากเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารนั่นเองครับ
ค่ะและนางแบบของเรานะคะมาในชุดชุดคู่เลยนะคะเป็นชุดผ้าไหมนะคะลายเดียวกันนะคะตัดเย็บด้วยรูปทรงคล้ายๆกันนะคะเมื่อนางแบบของเราสวมใส่แล้วทำให้สวยสง่างามมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผมมาเป็นคู่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นจุดกำเนิดนายแบบนางแบบหลายๆคู่เลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
นะ
ค่ะและคู่ต่อไปค่ะคุณทิพย์นิภากุลสิงห์เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารค่ะพร้อมทั้งคุณเชิดเกียรติสวัสดิ์นาทีเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารค่ะนายแบบนางแบบของเรานะคะมาในชุดผ้าพื้นเมืองค่ะสีครามนะคะเป็นผ้าย้อมครามนะคะซึ่งเป็นผ้าที่มีความสวยงามนะคะและมีชื่อเสียงของจังหวัดมุกดาหารด้วยค่ะ
ใช่ครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้ผ้าคลามเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรง
ใช่แล้วค่ะใส่ยังไงก็ไม่มีเอานะคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่เนาะในวัยทำงานก็สามารถใส่ไปทำงานได้เช่นกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะใส่เที่ยวตัดรูปทรงเหมือนอ่าใส่ไปเที่ยวชิลๆสบายๆนะคะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ใช่ครับ สำหรับจุดมอบดอกไม้นะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายและขวาของตัวทีนะครับจุดมอบดอกไม้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายและขวาของตัวทีนะครับท่านสามารถมอบให้ได้ตรงนั้นเลยนะครับอ่าเชิญเชิญหมายเลขเก้าด้านหน้าได้เลยนะครับครับสำหรับหมายเลขสิบนะครับคุณธีรดาศรีประสานครับจากทางเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครับและคุณปัญญาจิตอามาตย์นะครับจากทางเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารเช่นกันนะครับท่านมา
ค่ะมาในชุดผ้าพื้นเมืองนะคะ
ใน ครับ
ตัดเย็บนะคะในรูปแบบของชุดราตรีนะคะใช้ผ้าที่มีความสวยสดงดงามนะคะประดับตกแต่งตักปักเลื่อมนะคะทำให้ชุดนั้นมีความสวยเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับ อ่า มีการเสริม option ในเรื่องของผ้าที่แบบพริ้วๆ
วิบวับวิบวับค่ะ
อ่าวิบวับวิบวับเวลาเดินไปผ้าจะพริ้วๆหน่อยนะครับสวยงามมากนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะและคู่ต่อไปค่ะนางแบบตัวน้อยของเราค่ะเด็กหญิงกุลนิสาพันงามเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยเด็กหญิงสุรีพรเจียงเจริญกุลค่ะนางแบบน้อยของเรานะคะอ่ะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเพศใดวัยใดนะคะสวมใส่ผ้าไทยแล้วสวยงามน่ารักค่ะ
ใช่ครับ ครับมากันเป็นคู่เลยนะครับเด็กๆก็สามารถสวมใส่กันได้เนาะในวันเสาร์นี้ก็เป็นวันเด็กด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ จังหวัดมุกดาหารก็คงจะมีกิจกรรมจัดให้เด็กๆกันนะครับ
อ่า
ผู้ถัดมาเลยนะครับผมคุณสิริพรมุกดาจารุจินดานะครับผมจากทางเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร และคุณทัศนีเจียงเจริญกุลนะครับจากทางเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครับ
ค่ะ
มาในชุดที่เป็น
มาในชุดของ
ลายขอ
อ่าชุดผ้าฝ้ายนะคะ
อ่า
ผ้าพื้นเมืองของเราลายขอพระราชทานนะคะ
ครับผม
จะเห็นว่าลายขอพระราชทานนั้นไม่ว่าจะเป็นผ้าสีพื้นสีใดนะคะทอด้วยเส้นฝ้ายเส้นด้ายลวดลายใดสีใดก็สวยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์เนาะในลายขอนะครับกำลังมาแรง
ค่ะและนายแบบผู้ต่อไปของเราค่ะคุณพิสิทธิ์วงเชียนธนาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารค่ะท่านมาในชุดผ้าลายขอพระราชทานโอท็อปบ้านทรงค่ะพร้อมด้วยคุณณัฐวัฒน์กลางประพันธ์ตำแหน่งพนักงานราชการค่ะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ครับ
มาในผ้าพื้นเมืองร้านป้าเตยหนองสูงนะคะ
ครับผมมา
เอกลักษณ์ของผ้าร้านป้าเตยนะคะหรือว่าเป็นผ้าหนองสูงนั้นก็จะมีทั้งที่เป็นสีครามเข้มนะคะสีครามอ่อนนะคะอ่าและก็เป็นผ้า
ครับ ครับผม